ไปขอบคุณแบท เอ ไอ ได้ยังไง
ข้าขอโทษ
เจ้ามันคือกบฏใช่ไหม
ข้าไม่ใช่กบฏ
เจ้าไม่ขอบคุณปัวรักกล้าได้ยังไง
ก็มันเหยียบเขาเมื่อกี้
ข้าเข้าใจว่าเจ้าเป็นวีรบุรุษที่จิตใจดี
ใจเข้ามาแต่เมื่อกี้เนี่ย
อะไร
แบทเอไอเกือบจัดการพวกเราแล้ว
โอ้โห โอ้
ไม่ไร
เดี๋ยวโดนจัดการ
เออ
กลัวจังเลย
ใช่ กลัวใช่ไหม
กลัวกลัว
ข้าก็กลัวเหมือนกันแต่ดีนะ ที่ลูกคุณหนูของเราเนี่ยช่วยเราไว้ได้
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ลูกพ่อนี่มันเก่งจริง
เราเป็นทีมเดียวกันต้องช่วยกันอยู่แล้ว
อ่า
ๆ
ทุกคนอาจจะงงครับผมจะไขข้อสงสัยจากเมื่อวานที่เออคิดว่าลูกลูกคุณหนูจะชุดแบบว่า เสียงน่ารักน่ารักนะ
อ่ะ
อันนี้คือเสียงของลูกคุณหนูอีกสองร้อยปีข้างหน้า
ปี
เสียงก็จะมีความแบบว่าแก่ขึ้นตาม ตามกาลเวลานะครับผมใช่ลูกคุณหนูไม่ได้หลับแต่ว่าลูกคุณหนูไปสองร้อยปีนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
คือต้องแถลงการอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แล้วไหนอ่ะ เอส ที พี
สวัสดีวันอาทิตย์ครับ คุณเจมินายคุณโฟร์และขอสวัสดีทุกคนที่มาคอนเสิร์ตในวันนี้ ฉันคือ Chat เอส ที พี คนที่จับสัญญาณ Bad เอ ไอ ได้ก่อนใคร และส่งคำเตือนไปยังลูกคุณหนู
นี่ไง จำได้กันไหมครับผม จำได้ไหมครับผมว่าคือใคร คุณคุณไหม
ไม่รู้เนาะไม่ไม่รู้เออเราเราไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
เขาคือใครเราไม่รู้
แต่ไอ้เจ้า เอส ที พี เนี่ยเก่งกาจหาญกล้า
ไม่เอา ไม่เอาไอได้ไหม
ไอ้เจ้าเนี่ย
ไม่เอา
คนที่เอ่อคุณ เอส ที พี นะครับ
ท่านเอส ที พี ท่านแชท เอส ที พี
พี่ เอส ที พี ครับ เอส ที พี ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
เฮ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
จริงหรือเปล่านี่อ่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยเราถามไปแล้ว
อ่ะ
คุณเจมินายลองถามดูว่า
ได้สิ
มันจะเก่งแค่กำลังกันเชียว
แชท เอส ที พี เก่งภาษาอังกฤษไหม
ได้
นี่ อย่าง yellow
สีเหลือง
mango
มะม่วง
เฮ้ย
แล้วเลโก้อ่ะ
ไลแคน
เฮ้ย นั่งอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
เฮ้ยเก่งมากอ่ะ
เมื่อกี้ผ่านเห็นอยู่
นี่รู้จัก LYKN ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย รู้ยังเลโก้เลแคนเลย
เออ
เก่งอ่ะ
บอยแบนด์ระดับโลก
โอเค
เออ คุณลองถามดูคุณลองถาม
ถ้างั้น ตามผมดีกว่าผมจะถามคำถามที่รู้สึกว่า ไม่ง่าย
ยังไงต่อ
เอส ที พี ถามอะไรตอบได้
ได้
ถามอะไรตอบได้
ได้
นิ้วของผมเนี่ยอยู่ที่ไหน
เป็นคำถามที่ฟินมากเลยครับ ตอนนั้นโฟร์ทกำลังเอานิ้วชี้ข้างซ้ายที่ใกล้กับหัวใจ ไปจิ้มแก้มของเจมีไนน์เอ้ย จิ้มที่อก จิ้มแก้ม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 
อ้าว
เอ้ย เอ้ย
และ
จิ้มที่อก
โอเค เฮ้ยมันเก่งนะเนี่ย
เออ มันเก่ง
เอ้ยเจ็บไหมเจ็บไหมผมเจ็บไหม
ไม่เป็นไร ผมโอเค
โอเคไม่เป็นไรนะคุณขอโทษขอโทษ
อ่ะ ลองถามคำถามที่จริงจังกว่านี้ดีกว่า
ถามว่าอะไร
เอ่อ ถ้าผมเนี่ย ขอผลรวมของอายุพวกเราสองคนคูณด้วยหนึ่งร้อยหารด้วยสองจะได้เท่าไหร่
จากข้อมูล เจมีไนน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และคุณโฟร์ทอายุ ยี่สิบ ปี ขั้นตอนคำนวณ นำอายุของทั้งสองคนมาบวกกัน จะเป็นเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบเอ็ด แล้วนำมาคูณด้วย หนึ่งร้อย จะได้เป็น สี่สิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อย จากนั้นนำมาหารด้วย สอง เท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อย หาร สอง คำตอบคือ สองพันห้าสิบ ครับ
เห็นไหม แชท เอ ที พี เขายังรู้เลยว่าผมอ่ะเป็นพี่คุณ คุณต้องเรียกผมว่าอะไร
ครับพี่เจมส์
ขอบคุณนะ ท่าน เอส ที พี
โอเคผมถามบ้าง เพลงเรียกว่ารักได้ไหม Is This Love
อ่ะ
ที่เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเราสองคนเนี่ย
อ่ะ
มีความยาวกี่นาที
เป็นคำถามที่ง่ายมากครับ เพลงเรียกว่ารักได้ไหม Is This Love เป็นเพลงใหม่ล่าสุดของ เจมีไนน์โฟร์ท มีความยาว สาม นาที สิบเจ็ด วินาทีครับ
อืม
เก่งกัน
ไม่เก่ง
อ่ะ
ถ้าเก่งจริงเก่งจริงคือมันเรื่องพวกนี้มัน search ในอินเทอร์เน็ตได้
อ่า
ต้องถามคำถามอื่นดีกว่า
เออ งั้น
ถามคำถามเกี่ยวกับความชอบของเราไหม
อ่ะความชอบของผมก่อนแล้วกัน
ได้
ความชอบของผมเนี่ย ใน
เออ
ใน <laughs> ในบรรดาดอกไม้ทั้งหมดเนี่ย ผมชอบดอกอะไรที่สุด
จากข้อมูลที่มีคุณเจมีไนน์ไม่ได้ระบุว่าชอบดอกไม้อะไรเป็นการส่วนตัว แต่เขามักจะมอบดอกทานตะวันให้กับคุณโฟร์ทในเพลงเป็นประจำครับ
เออ
แคท เอส ที พี โอ้โห มีรูปซะด้วย
โอเค งั้นตามผมบ้าง
อ่ะ
อ่าขนมหวานที่ผมชอบที่สุดคืออะไร
ผมยังไม่พบข้อมูลชัดเจนที่ระบุว่าคุณโฟร์ท
อ่าเออ
มีขนมหวานโปรดที่สุดอย่างเจาะจงเลยครับแต่ก็อาจจะเป็นเค้กห้าชั้นที่คุณโฟร์ทให้คุณเจมีไนน์ก็เป็นไปได้ครับ
ธรรมดา เฮ้ย
โอ้โห เก่งกาจนักนะเจ้า เอ็น ที พี
เอ็น ที วี เจ้าเป็นสาววายหรือเปล่า ฮะ
อ่ะแต่ยอมแล้วว่าเก่งจริง
เออเก่ง
ยอมแล้วว่าเก่งจริงแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเรา ลอง ตั้งใจกับการสู้ Bad เอ ไอ มาเนี่ย เอ่อถ้าเราขอเพิ่มค่าตัวของการเล่นคอนเสิร์ตนี้สักร้อยเท่าได้ไหม
เอ่อขอมากไปครับ แต่ผมมีข้อเสนอให้คุณ ถ้าคุณเล่นคอนเสิร์ตอีก หนึ่งร้อยรอบ คุณก็จะได้ค่าตัวเท่าที่คุณขอด้วย
โอ้โหพี่จ๋า ผมไหว
เฮ้ย เอ็น ทีวี
เอาเอา ทีวี
เอ็น ที วี
หนึ่งสองรอบก็จะโอ้โหจะเดี้ยงแล้วนะ
เออ
โอเคไม่เป็นไร
อ่ะมึงเลย
งั้นเปลี่ยนใหม่
อ่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราชนะ Bad เอ ไอ แล้วแสดงว่าเราเนี่ยเป็น
อ่ะ
super entertainer ขั้นสุดยอดแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
อาจจะยังนะ
เหิมเกริมมันนะ
การชนะ Bad เอ ไอ คือคุณได้ทำภารกิจสำเร็จเท่านั้น ซึ่งการที่จะเป็น Super Entertainer ขั้นสุดยอดได้ ไม่ใช่มีแค่ skill อย่างเดียว ต้องมี Emotional ด้วย ฝากไว้ให้คิด
คิส
ฝากไว้ให้คิสว้าว yes sure
ต้องมี emotional
โอเคเขาฝากไว้คิดผมคิดออกแล้ว
คุณคิดออกเลยเหรอ
ใช่
ว่าคุณจะ emotional ยังไง
ใช่แต่ก่อนอื่นขอเปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึง
คุณคิดออกเร็วมากเลยอะ
Yeah kiss
โอเคงั้นงั้นผมขออนุญาตไปไป ไปคิสก่อน ครับผม บ๊ายบายไปคิสแล้วนะ
ได้ครับ
ไปจริงๆนะ ไปคิสแล้วนะ
คิดอะไรพี่พี่ว่าคิดอะไร พี่ว่าคิดอะไร ไม่มีใครฟื้นอันนี้พี่ทำได้ตอบได้ โอเค ได้ครับผม โอเค คิดออกแล้วเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ เป็นซิงเกิลของผมนะครับผมก็อยากให้ทุกคน ร้องตามนะครับชื่อเพลงซึมซับก็อยากให้ทุกคนร้องโอเคไหมช่วยกันร้องนะครับผม นะ